Thưng, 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 thưng mén này đi mẹ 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 dễ mẹ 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 đó. mẹ <laughs> đó mẹ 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 Nó, mẹ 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 เน uhm like no. oh oh ี่บุกยุ้ยยุยกะไดเนาะโอ้ยตัวเป็นไงหนึงพี่น้องเอ้ยนี่นะเนาะมากระชุนมากะได้โอเดียนคันเดียนคันพี่น้องเอ้ยปวดแล้วเห็นให้ทั้งน้องไม่น่าอยากมานอนหน้าแล้วบาทอะไรบอตัดพิธีกอนเอาใส่อ่ามานมันพี่น้องเอ้ย เดีย๋ยพี่รองเลยรบระจ้ากระปองขี่เะเดือนพี่องเลยบรรยากาศแบบนี้เอฟซี FC. คุณเคยอยู่บ้านเนะเนาะกินข้าวกินน้ำแล้วถึงเวลาเวลาพี่รองเลยไปยามเบ็ดกบแล้วนะบัานนี้ก็ได้ขออนุญาตขออภัยสำหรับทางพ่อม่พี่รองเอฟซีที่บอกินกบเด้อพี่รองเด้อเนาะน้องมีนาเพิ่อนอยาก ก้านพี่น <Beautiful, S 2> <The Major> <t> ้องเลยแต่ว่าเห็นกบก็คือทั้งมื่อจิตเองก็สิเป็นคนไทยชี่เดือนเนาะแต่คนอยากถือคมแต่ในกิจกรรมทักทายสบายดีเอฟซีทุกทุกฐานเด้อพี่น้องเด้อเนาะได้กบหรือเปล่านะโอ้เอ้าของน้ำดื่มแบบนี้แหละแบบไห้เห็นเมือจีดิ้งไหมบ่เอ้ามันมี่นหมานพี่น้องเลยมันเนี่เนาะ ยังเลยจากสีเปลีป่ยนแปลงเลเด้อพี่น้องเด้อบ๊อสบายก็เลยออกมานอนนานน้ำพอน้ำแม่ก็เ,เลยถือ,อโอกาสนี่มาหาอยู่หากินเลยพี่น้องเลยแต่กะมือก็สืดุยงานต่อคือเกา่าใครๆนีนแหละพี่น้องอันบ่เอ่อช่วยพีนไหนจะไปเดูว่าพยายามมีกบหไหมเอ,อเอาเอาอเอาก่อนอันนั้นก็เอิอนเอ้อนามากบเดี๋ยวมาเขียดไปพี่น้องเลย ไปแล้วมันแฮมมันคือฝน,นตกเดี๋ยวเวลาฝนตกนี่บี่น้บอกตรงๆเลยพี่น้องเลยโบรูปรปูโบไปหาการไม่ขาดมันมันแบบกชีหนาวๆเลยพี่น้องเลยนี <c ười> ่เลยพี่น้องอยากไปอยากไปคนเดียวโอ้ยฉันไปไปแล้วเนาะคนเดียวไปเป็นโมก,กันพี่น้องเลยมาหนีก็มาอยู่หน้ากับเตะเศร้าคน ภากันเห็ดพากันหายกินฮะมาอ,อยู่บ่เศร้ามืดนนี้ว่าชื่นจะเศร้าออไปซื้อของเข,ของห้านพี่น้องเลยยุ่ยเด็กหน่อยหนึนงดอกแล้วก็สิออกไปเห็ดเกิดเหตุาง,งานทำหน้าที่เป็นสะพานบุญให้กับทางพลัดพุ่งพลุกพลุนคือเก่าบ,บ่ใหญ่บ่์เนาะพี่น้องเลยนี่นี่แหละบรรยากาศตอนกลางคืนนะพี่น้องมาลุ้นกันเนาะว่าเขาชิได้หลาย สําใดกบหรือว่าบ่ได้เลยอ่าครั้งแรกอ่าครั้งแรกภายในะปีนี้พี่น้องเอ้ยอันนี้ก็บักยนี่ก็ไปนํา FC หัวขอนอยู่เนาะจะหาการกบกันเขียดเอามาไปนํามันก็แล้วเท่านั้นแลบ่ิดเอ้ย่ซั่นเฮาสิมาก้นอยู่แคมหนองก่อนออกไปอยู่ให้นาพี่น้องเอ้ยได้บ่อื Ma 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 ma, ta ma ta ma. <laughs> Ui, cốp, cốp đi nè. Tụi bước nưng, nè, tên phải leo. Ui, tụi bước nhanh nưng kìa Chết mà cả đây. Tụi bước nhanh nưng, cốp, cốp kìa nè. <laughs> nó. Đẹp đậy nó. อพี oh oh, wow. ่น้องเอ้าสบายดีบ okay. ่แม่พี่น้องก่อนหลุดบ่คำว่าไปแล้วผลดูดบ้านหลอนมันดอนมันดูดบ่ดูดเพี่น้องเลยเ้าต้องใส่ทีเดือนได้แหละไปก่อนได้บ่จับกล้องนี่ใส่โอ้ยดูดเนาะหลอนบดเลยพี่น้องเลย

ตาเห็โคลอยน้องพี่น้องบ่ทัานนักดิอืมตืน้องพี่น้องคจิบกันบ่ไนาะกดเลยืออบเอาระดาคาบ้ามก่อนี่ เด้อรอพี่แล้วต้นไปเนื้อโตใหญ่เนาะเนาะมัน Nó hơi gì mình đó Mà đi ra mình đó Mà kia này đấy hơi dồn như... Mất đeo Mà mừng con Thì xịn chăng đầy cả đời Đi bà ừ. Bài, năm nay con Tay khi chỉ em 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 chít cho tay anh tắt phải tay anh em đuột dì em em nó dì em em bảo em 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 บมทันมาเลยนาะมายังไยออกมาอ,มออกมานอกี่มาอย่าไปหกอะเจอพี่น้องเอ๋ยมันมาบุก,กินนะบุกินเบ็ดหลอนบน่นหน,นยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ฮะคนพยายามเข้าก่อน Mung con tung thừng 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 tung này đó. đi người mọi người mọi đi, mọi người mọi con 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 ừ, mọi này mọi người ấy người mọi người mọi người mọi Đó, mọi người mọi người mọi bảo Đó, người mọi người đó, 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 đó. Đó, đó người đây Đây, mọi người mọi người mọi người nè đây là Má nè Má nè men men mãi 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 Ấp, mãi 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 đồng mãi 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 มาได้บาท่านเหรอถอดเอายูนิฟิทถูกล้างมือก่อนถึงจะไปกะันนีสิลออะไรดัรง,ดงนี่มาดังนี่เนาะ,ะเนาะไปตีมันแล้วไปจักเนาะม,มาแล้วตัวนึงแนละ้วพี่น้องมาแล้วคืออะไรตัวนึงเนี่ยมากเ็ากเซียวๆเซียวอย,อยู่มาเลยออตอนอยู่กับพ่อกับแม่นอนอยู่เทียงกันนะอันนี้คือพ่อ กน้องมีน้ามากกเ็ดลุได้มาเยเฮ็ดลุอีกได้ไปดูอนนีมายุบไปีแม่ได้ห่ะยดเยอะยเยอะยจักหนแม่ได้ฮะอ่าย็นดังไปจักนี่บ่งอนี่น้องเอ้ยแม่บ่ฮึบฮ้ยอไหมโอ้โหพอแมวเฮ้ย นี่บุกยุ้ยยุ้ยกะไดเนาะโอ้ยตัวเป็นไงหนึงพี่น้องเอ้ยนี่นะเนาะมากระชุนมากะได้โอเดียนคันเดียนคันพี่น้องเอ้ยปวดแล้วเห็นเหตุทั้งน้องไม่น่าอยากมานอนหน้าแล้วบ้านอะไรบอจับดูดีก่อนเอาใส่อ่ามานมันพี่น้องเอ้ยยังชิมีอยู่นะแต่เก่า À. À, à, à. không không không, phao say, tụng ngày một, tụng à, khăn khăn cái này mà cá bột mà cái này, đi bò luôn à, mà cái sò nấm mà cái này, chắc à. à. ได้ไปได้สองตัวเรี้ยนติดพี่รองเลยผมใหญ่เนาะึงผมเป็นนี่นี่แหละพี่รองในบ้านเขาบ้านเทาก็ซำบ้านเราดินี่มากะปุ่นเตี้ยนอยู่นึ่งกันคนที่เอาไม้ขัดของไว้กันไม้ขัดของบ่พูนหาไม้หาเถินเหรอยางมากพูนเลยยางออกกันได้พูนมาได้เลยไปเดี๋ยวเต๊บิดอืม bắt núi bắt núi mừng được cái gì thì còn gần đi đó tự kỷ thì còn bớt thử coi thử cao. Thử cao. Thử cao đi đó. Bộ này là cái cao đó bận r้อน phải không à qua anh đuôi đi ông có say bớt thì say đấy nó rồi ừ. ba à chơi nó chân อยู่บอลไบนกลางอีกบอตีดมาทีตนนี่บนนี่เลเอเมนอยู่ข้าไปพ่นเนาะดูเี่ตัวนี้เขาไปใช่่ใส่จันใส่ยู่อือ้งกอ่ะยังเลยมันดนไปได้อิ้บเละนไหนบนนีมันมนนอนี่เขาใช่อยูอลากนนี้นี่นีฮะเาไปใช่เนาะ

ว้ายังไงมันจะตอนกลางคืนมันจะดีประมาณนี้แหละไปะไปเลยไปเจดเเนี่ะไปก็มไปเลยไปเลยไปเลยไปเสยไปเลบันทนะบันทึกไม่ได้ร้อนนะบอ,อตัวนี้ก็บม่ได้ร้อนันกลางจะใส่ไหมบ่ตันะ่นี้ไม่ใส่ไมใส่แล้วพีนอ ลอาพี่งได้ป่ะกันใส่เห็นบอถ,ถือบอได้ด่อนแมนคุณนะ้คุใส่อยอ่ครั้งแม่นนมออม,มาพี่น้องเ้ยมาดุนบาง,งอีกเนอว่าสีได้สักตัวพี่น้อง่อนบ่อืม

nè anh mới say, cướp mới xài, xài. làm rồi cô khẩu tính nuôn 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 bỏ đây lọt nó bãi lưỡi mới say, như được không toàn bao nè anh đi cái này giảm biết con chị nào người cái nghĩa là này, à, này, này. bò đây lợn đó tái sao chị nào ha cho thì qua men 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 nhang luôn nè giảm luôn đòn bao มาเบิด์แล er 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 ้วแมนเบิดแล้วเบิดแล้วไอ้สองตัวนี่บ่พี่น้องสองตัวมันก็ได้นอนชอดแจ้งแล้วบ้านใครกลัวอะไรไครกลัวอะไรจะดีเลยแต่ว่าผมไปหาการฝนตกหน่ะป่ะทำห้องว่าลายดีพี่น้องเลยเดี๋ยวตรนี้มันใหญ่เลยมันก็ยังแหยอยู่น่ะแหละแหละหาเบิรงเล่นเดิน Ướp, bỏ đây đoạn Mà ra ừ. đi mà cái này nó ừ, bây giờ phải cho, tôi. Ừ. Tôi cho hả càng Phải cho Hà biết Phải không ngươi? Biệt quyền đâu cái này Đầy bòi quá chắc tổ mà cái này con mà nó xám tổ phải như đó Cái này xong tổ đòn đốt đấy, đút đút đốt ừ. มันดูดแล้วแวนอมาไ่ยำาบ่ยำาอยูอย่่มนมันเป็นเขอุ่ออนแอกไปใช่ไหมเกบทำกบกินมันยนี่ทำกบกินมันทีมุนไปเลยนะกินเล้วจตามักแล้วมัน,นมมได้ยังไงมันนี่

มนใส่อปใส่กิอปน่ก๊อมนใส่กอมันใสกนใส่กปมัน่ก๊อปมันใ่ก๊อมัน่อปนใส่ก๊นใส่ก๊อปมนใ่อนส่กอปส่กอปันใ่ก๊อ่มเนใส่ก๊อปมันี่อันส่กงอปมันใส่ก๊อปันใส่อปนีส่อปมันใสอส่ก๊ก๊อันกนใส่มันสมั่ก๊อ lại kiểu lại lại ăn men nhưng mà lấy đâu chú phi đồng này bên đây nhưng à? mà thằng này mình xây to nó thằng bên xây nó cố khẩu cái gì bao man này để phi đồng là... hả nói. wow wow cái đằng ma cũng nói cũng nói mà không nghe tới sao phi đồng mình đi cả hai trên này giang ra mình đi như thằng nó mày không chỉ lo bếp cốt phi đồng đi này vui mình lẽ mình lẽ <cười> <cười> mà là để sáng mà phải sáng thì nó trong cần được sáng nát chút mưa đấy mẹ tập tay thân phun đẹp thì ăn mẹ bạn nha nhắn gì ký ừ. ăn thì baba nó sẽ bổ sung nó nha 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 nó nha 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 một ừ. mình thằng này ừ. à, mình có này, này Hả, à, bưng lên thằng Trên này, trên này Được không Được rồi, này mình Nhanh vô Nhanh, nhanh, nhanh nó

เราก็คิดไปกันเขียบตำมีบ้างรึผู้ n ำมีบ่เข้มหนองเข้มหนองผีนองเลยมาอย่ามึงก่อนเด้อพีนองเด้อมาอย่ามึงเข้มหนองก่อนขิมนะบ้างชิมมั้ยรึจะชิมยี่ห้อปุ่ <c ười> ปบนบน้ง à bơm con thì là người oh, mình thật chuyện đất ồ ừ. oh, tên như đấy hạt bố đại bố mi Nè tấm được hết nhưng oh. mà oh. ồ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  nặng thì đâu người Không ừ. nhai nưng mở ui thì đâu người tôi cũng nưng nó <laughs> tổ tết không kinh nghiệm chắc nó bắt <laughs> cái phun bẩn này thì đâu người thứ ba đây sám tố thử chóng cả nưng thì đâu người tôi bảo luôn thăng với phụ cùng phụ kiện này cả thứ ba ก็เจีแล้วดพี่รองเยแกบุรงบ่หาเนาะดดาพี่รองเยจากนี้กาเดียข้งเขาเองได้จบคลิปก่อนเนาะแต่มีแต่ว่าสีพักพรพี่องเลยบนี้พักพรยนใจหุ่นแรงอื่นบุกงานตพี่อเลยสำหรับคลิปนี้ของเอฟซทุกท่านอยู่ดีมแหงเด้อพี่รองเด้อเอาสบายดีเอฟซีอ่าพี่้องเลยสบายดีเด้อพี่้องเลยสบายดี